ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาพบคู่ระหว่าง เอส เอ โรม่าพบเลสเตอร์ซิตี้ในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในเวลาตีสอง เอส เอ โรม่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้าน เอส เอ โรม่าฟอร์มของพวกเขาอยู่ในช่วงที่แย่ครับ สี่นัดหลังสุดยังไม่สามารถชนะใครเลย เป็นการเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ผลงานของพวกเขาก็ยังน่าเป็นห่วง ห้านัดหลังสุดยังไม่สามารถชนะใครเลย เป็นการเสมอสามแพ้ไปสองเกมด้วยกัน มองดูแล้วคู่นี้สูสีแต่เทไปทาง เอส เอ โรม่ามากกว่า เฮียช้างมามากฟันธง เอส เอ โรม่ามีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ